ในยุคที่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เปลี่ยนแปลงโลกอย่างรวดเร็ว มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ โดยสำนักวิทยาบริการ และเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ร่วมกับสมาคมปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทย ได้ริเริ่มโครงการย่อย AI Innovator มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เพื่อสร้างนวัตกร AI รุ่นใหม่ ขับเคลื่อนอนาคตของประเทศ
เป้าหมายหลักของเราก็คือการสร้างระบบนิเวศที่กระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้และก็พัฒนาทักษะด้าน AI เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสามารถสร้างนวัตกรรมที่สามารถใช้งานได้จริง ตอบโจทย์อุตสาหกรรมและสังคม
ก้าวแรกที่สำคัญ เริ่มต้นที่กิจกรรม AI Fundamentals ที่ผู้เข้าร่วมได้ปูพื้นฐานความเข้าใจในปัญญาประดิษฐ์ และเรียนรู้เทคโนโลยีขั้นสูง อย่าง Large Language Models หรือ LLM
เพื่อสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง
จะเป็น Search Engine ครับ อย่างเช่นพวก ChatGPT Gemini หรือพวก Claude นะครับก็อย่างเช่นพวกเอามาใช้บน Line Chatbot อย่างเงี้ยครับ สามารถตอบปัญหาต่างๆได้ด้วยครับ
เป็นผู้ช่วยในการป้อนข้อมูลคำถามคำตอบและช่วยตรวจดูข้อกฎหมายที่จะสามารถโต้ตอบกับมนุษย์ได้อย่างถูกต้องครับ ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ การนำปัญญาประดิษฐ์ AI เนี่ยเข้ามาช่วยในการสื่อสารข้อกฎหมายกับไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านสังคมหรือว่าระดับ ประเทศเนี่ยครับเพื่อจะให้มีการพัฒนามีความรู้เรื่องข้อกฎหมายมากยิ่งขึ้นครับ
จากความรู้ด้านเทคโนโลยี สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เข้าใจผู้ใช้ กิจกรรม Design Thinking สอนให้ผู้เข้าร่วมนำกระบวนการคิดเชิงออกแบบ มาใช้ในการวิเคราะห์ปัญหา และหาทางออกอย่างสร้างสรรค์
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจริยาพรปิตาทสังนะคะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะสำหรับหัวข้อที่เป็นวิทยากรก็คือเรื่องของ Design Thinking การคิดเชิงออกแบบนะคะ
ท่านอาจารย์ที่ว่ามองเห็นโอกาสความท้าทายใดบ้างครับที่ตัว นวัตกรรมทางด้านปัญญา จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา แล้วก็สู่พื้นที่เป้าหมาย
สำหรับกิจกรรมที่ผ่านมานะคะ ในจังหวัดบุรีรัมย์เองเนี่ยเราได้เห็นนวัตกรเนาะกลุ่มของ Innovator ที่พยายามที่จะใช้ AI หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยในการที่จะช่วยพัฒนาหรือแก้ปัญหาชุมชนนะคะ อยากจะยกตัวอย่างที่ ที่เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างโดดเด่นกันละกันนะคะก็คือกลุ่มของเทศบาลนครบุรีรัมย์ซึ่งเขาพยายามที่จะใช้ AI เนี่ยมาใช้ในการทำงานกับชาวบ้าน ในเรื่องของการประสานงาน รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ซึ่งเราก็คิดว่าไอสิ่งนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาได้ใกล้ชิดกับเทศบาลนครมากขึ้นแล้วก็ไม่ว่าชาวบ้านมีอะไรถ้าหากใช้ AI ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีตัวนี้ก็จะสามารถที่จะร้องเรียนร้องทุกข์หรือประสานงานกับเทศบาลนครได้แบบทันท่วงทีได้ตลอดระยะเวลาซึ่งมันก็จะลดข้อจำกัด เรื่องของการประสานงานที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะแล้วก็กลุ่มของอย่างเช่น เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานภาครัฐก็ใช้ AI ช่วยในเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลในเรื่องของการรายงานผลการเก็บรวบรวมข้อมูลหรือในเรื่องกิจกรรมอะไรก็ตามที่เขาทำแล้วสามารถที่จะ เก็บรวบรวมข้อมูลได้ตอนนั้นณเวลานั้นที่เป็นเรียลไทม์แล้วการรายงานผลก็จะค่อนข้างรวดเร็วทำให้งานเนี่ยไปได้ค่อนข้างเร็วเราจะเห็นในกรณีของกลุ่มของศึกษานิเทศของสพม.บุรีรัมย์ใช่แล้วก็ มีอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นกลุ่มของผู้ประกอบการธุรกิจเอกชนนะคะซึ่งเขาจะใช้ AI ในการช่วยขายของแล้วก็ตอบปัญหาสำหรับลูกค้าของเขา ดิฉันก็เชื่อว่าถ้าหากสมมติว่าผู้ประกอบการธุรกิจเอกชนเนี่ยใช้ AI หรือปัญญาประดิษฐ์มากขึ้นเนี่ยมันจะสามารถที่จะเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นได้กว้างขึ้นและที่สำคัญก็คือมันตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้ทันทีดังนั้นถ้าหากสมมติว่าคนในพื้นที่บุรีรัมย์ที่เป็นผู้ประกอบการใช้ AI มากขึ้นเนี่ยก็จะสามารถที่จะทำให้ธุรกิจเขาเนี่ยเจริญก้าวหน้าได้อันนี้คือในแง่ของการ ช่วยเหลือชุมชนแล้วก็ดูแลในพื้นที่แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าในจังหวัดบุรีรัมย์เองเนี่ยมันก็มีสิ่งที่เป็นโอกาสอยู่นะคะเพราะว่าบุรีรัมย์เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะซึ่งทุกวันนี้คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์เยอะมากบุรีรัมย์ก็อาจจะยังขาด ต้องการ AI ที่จะมาช่วยในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของไกด์นำเที่ยวนะคะเพราะว่ามันคงจะสนุกมากเลยถ้าหากเราจินตนาการว่าเราไปไหนมาไหนกับเพื่อน 2-3 คนแต่ในขณะเดียวเรามี AI เรามีเครื่องมือที่แบบพกใส่กระเป๋าไปด้วยเราไปเจอตรงนี้เราสนใจปุ๊บแล้วเราลองถาม AI ซิว่าไอ้ตรงนี้คืออะไรนะคะมันคืออะไรมันมีความสำคัญยังไงเราจะไปที่ไหนก็ได้ในจังหวัดบุรีรัมย์แล้วเราแบบอยากรู้อะไรก็ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะว่าบุรีรัมย์มีทั้งการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แล้วก็มีสถานที่อะไรเกิดใหม่ขึ้นมาเยอะแยะมากมายดังนั้นมันคงจะสนุกมากถ้าเราไปไหนแล้วเรารู้ทันทีว่าตรงนี้คืออะไรมีความสำคัญยังไงมีประวัติความเป็นมายังไงอันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีเลยค่ะของจังหวัดบุรีรัมย์รับรองว่าถ้ามี AI ที่แบบช่วยนำเที่ยวแบบนี้มันก็น่าจะทำให้คนมาเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์มากขึ้นค่ะ
เยี่ยมมากเลยครับผมและเห็นการอบรม จากนั้นทั้งกิจกรรมผ่านทางคำตอบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
งั้นขออนุญาตไปคำตอบต่อไปนะครับจากความเชี่ยวชาญของท่านอาจารย์ มองว่าประเด็นท้าทายของปัญญาประดิษฐ์ที่ผู้เข้าร่วมควรให้ความสำคัญเพื่อให้ตัวนวัตกรรมเนี่ยออกมามีประสิทธิภาพมากที่สุดเป็นประเด็นไหนบ้างครับ
สำหรับการพัฒนานวัตกรรมเนาะ ประเด็นที่คนที่เข้าร่วมอบรมที่เป็นนวัตกรเนี่ยต้องให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการศึกษาความต้องการของ user นะคะเพราะว่าเราจะสร้าง นวัตกรรมขึ้นมาเนี่ย จะสร้างขึ้นมาดีแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้มันก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้ มันก็ถือว่าล้มเหลวดังนั้นขั้นตอนนะคะที่ได้คุยกันไปก็คือขั้นตอนเรื่องของเราต้องระบุให้ได้ว่าเราต้อง ทำนวัตกรรมนี้เพื่อใคร กลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครและกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยมันมีพฤติกรรมยังไง แล้วมีคุณลักษณะยังไงและเราก็ต้องไปศึกษาเขาคือใช้หลักการ P empathy นะคะต้องไปดูว่าเขาสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขากำลังมีปัญหาอยู่ตรงนี้คืออะไรถ้าเราได้สิ่งที่เขาต้องการหรือสิ่งที่เขากำลังเป็นปัญหาซึ่งเป็นปัญหาแท้ๆของเขาเนี่ยเราจะสามารถสร้างนวัตกรรมเพื่อมาแก้ไขปัญหานี้ได้ดังนั้นนวัตกรรมที่มีอยู่ในประเทศไทยเยอะๆเนี่ยมันมีอยู่เยอะมากละแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่านวัตกรรมนั้นจะถูกใช้หรือจะเป็นประโยชน์เพราะอันนี้แหละที่สำคัญคือเราอาจจะสร้างมาจากความคิดของนวัตกร เนอะเราไม่ได้สร้างมาจากปัญหาของผู้ใช้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่นวัตกรรมนั้นมันมาจากปัญหาของผู้ใช้เราในฐานะ innovator เราไปแก้ปัญหาของผู้ใช้ปุ๊บแน่นอนนวัตกรรมนั้นมันก็จะเป็นที่แพร่หลายแล้วก็เรียกได้ว่าสร้างประโยชน์ให้กับผู้ใช้จริงๆค่ะอันนี้คือเรื่องสำคัญเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะก็ อยากจะให้พิจารณาเกี่ยวกับ นวัตกรรมที่เป็น AI ที่เกี่ยวข้องกับการให้คำปรึกษา การให้คำปรึกษาหรือการให้ข้อมูลเชิงจิตวิทยาเพราะโดยปกติเราก็ยังเชื่อถือว่าคนนะคะหรือนักจิตวิทยาเนี่ยจะเป็นคนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยเวลาที่ใครมีปัญหาใช่ไหมคะเราไปถามนักจิตเราไปถามคุณหมออย่างเงี้ยคุณหมอก็จะให้ข้อมูลที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีประโยชน์ แต่ในขณะเดียวกันตอนนี้มันมีคนที่หันไปพึ่ง AI เยอะมากคงเคยได้ยินว่าเดี๋ยวนี้ฉันไม่ค่อยคุยกับเพื่อนแล้วฉันคุยกับ ChatGPT ฉันมีความสุขมากกว่าเพื่อนฉันไม่ต้องการแล้วเนี่ยเขาจะพูดแบบนี้กันเยอะพอสมควรทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูว่า ตัว AI ปัญญาประดิษฐ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้คำแนะนำหรือให้ข้อมูลเชิงจิตวิทยานั้นน่ะเป็นคำแนะนำที่ ถูกต้องเหมาะสมสมบูรณ์ หรือเป็นคำแนะนำที่ปลอดภัยแล้วหรือยังสำหรับผู้ใช้ ดังนั้นใครก็แล้วแต่ที่จะทำนวัตกรรมทางด้านการให้คำปรึกษา หรือข้อมูลเชิงจิตวิทยาเนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของความถูกต้องความเหมาะสม แล้วก็ความปลอดภัยของผู้ที่รับข้อมูล เพราะว่าผู้ใช้เนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิดมีคำแนะนำเข้ามากระทบจิตใจ มันส่งผลต่อพฤติกรรม ถ้าคำแนะนำไหนที่แบบเข้ามากระทบจิตใจมาก ก็อาจจะมีผลต่อความเข้มแข็งของจิตใจ หรือความอ่อนแอของจิตใจลงไปมาก อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะต้องระมัดระวังค่ะ
กลุ่มหนึ่งเหมือนในกลุ่มของเรา
อ่าใช่
นะครับก็มี
อ่าใช่ใช่ใช่มีค่ะ
แอปพลิเคชันเข้ามา ก็ เดี๋ยว หนึ่งท่านได้ให้คำแนะนำไปแล้วใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะได้นำไปพัฒนาแล้วก็เป็นข้อตระหนักใหม่
ค่ะ
และสุดท้ายคือการลงมือปฏิบัติจริงกับ AI for Thai แพลตฟอร์มปัญญาประดิษฐ์ของคนไทย ที่เปิดโอกาสให้นวัตกรได้สร้างสรรค์ผลงาน โดยใช้เครื่องมือที่ทรงพลัง และเข้าใจบริบทภาษาไทยอย่างแท้จริง
ครับผมกฤษณาสิงห์ขันธ์นะครับจากศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาตินะครับเป็นหัวหน้าทีมของทางAI for Thai นะครับแพลตฟอร์ม ให้บริการ AI สัญชาติไทยครับผม
นี้ท่านดรกิจก็เป็นวิทยากรให้กับนวัตกรทุกคนนะครับ ก็เลยอยากจะทราบว่าภายใต้โครงการ AI Innovator เนี่ย ท่านดรกิจคิดว่าโครงการนี้จะสามารถพัฒนานวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์พื้นที่หรือว่ากลุ่มเป้าหมายได้อย่างไรบ้างครับ
ครับผม จริงๆโครงการ AI Innovator เนี่ยเป็นโครงการที่อยากจะสร้างนวัตกรรมสำหรับคนพื้นที่อยู่แล้วนะครับ AI for Thai ก็เป็นตัวเครื่องมือหนึ่งนะฮะเครื่องมือหนึ่งซึ่งมีหลากหลายตัวมากนะมี API ปัจจุบันนี้ประมาณเกือบ100 บริการนะครับซึ่ง เรามองว่าหาก คนพื้นที่เนี่ย ซึ่งรู้โจทย์ตัวเองดีอยู่แล้วนะครับ แล้วมีเครื่องมือให้เขานะครับเขาสามารถเอาตัวเนี้ยไป ดีไซน์นะครับไปออกแบบว่าบริการไหนบ้างที่ต้องการ ตัว AI ตัวไหนเข้าไปช่วยนะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้โจทย์ของพื้นที่ดีเท่าคนในพื้นที่นะครับแต่ว่าบริการต่างๆที่บน AI for Thai เนี่ยเหมือนเป็นเครื่องมือครับเหมือนเป็นจอบเป็นเสียมเป็น ตัวเลื่อยต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนพื้นที่เนี่ยหยิบจับก็จะเหมาะกว่าการดีไซน์มาจากส่วนกลางครับผม
ดังนั้น ในความคิดของดรกิจท่านคิดว่าทักษะอะไรที่นวัตกรที่เข้าอบรมร่วมโครงการ จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เพื่อให้พัฒนาตัวนวัตกรรมได้สำเร็จ
จริงๆตัวสิ่งสำคัญก็คือต้องรู้จักเครื่องมือดีนะครับถ้าเกิดว่าเรา สามารถที่จะรู้ว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับซึ่งวันนี้เรามาให้ความรู้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการเชี่ยวชาญในการนำไปใช้นะครับถ้าเกิดนักนวัตกรของเราเนี่ย ใช้งานเครื่องมือได้คล่องนะครับผมว่าด้วยโจทย์ที่เขารู้อยู่แล้วว่าพื้นที่มีโจทย์อะไรนะครับมีอย่างบุรีรัมย์เนี่ยเด่นเรื่องของท่องเที่ยวเด่นในเรื่องของกีฬานะครับเด่นในเรื่องของตัวเกษตรกรรมนะครับอันนี้เนี่ย เครื่องมือทางด้าน AI ที่จะมาช่วยตอบเนี่ยมีหลายตัวเลยที่หยิบจับมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว เกี่ยวกับเรื่องภาพนะครับเกี่ยวกับเรื่องเสียงนะครับพวกนี้นำไปสู่ท่องเที่ยวได้หมดนะครับแล้วก็การประมวลผลข้อความพวกนี้มันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเอามาเชื่อมต่อนะครับสร้างเป็นทั้งแอปพลิเคชันทั้งบริการสำหรับคนในพื้นที่เพราะฉะนั้นความเชี่ยวชาญในการหยิบใช้ตัวเครื่องมือนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับครับผม
ขอบคุณดร.กฤษมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ตลอดโครงการ AI Innovator เราได้เห็นถึงศักยภาพและความมุ่งมั่นของนวัตกรไทยรุ่นใหม่ ที่พร้อมจะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ ไปสร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่
การเข้าร่วมโครงการนะคะก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่อง AI ต่างๆ ซึ่งในโปรแกรมหลาย ๆ อย่างที่ทางวิทยากรแล้วก็โครงการได้ให้พวกเรารับรู้แล้วก็เรียนรู้ต่างๆ ตรงนี้เนี่ยมันก็คือสามารถทำให้เป็นสารตั้งต้นที่เราจะนำไปประยุกต์ใช้ ถ้าไม่เกิดโครงการนี้ไม่เกิดแนวคิดนี้เราก็คงจะไม่ได้มีโอกาสที่มาคิดสร้างนวัตกรรมดีๆสำหรับประเทศของเราขอบคุณมากค่ะ
ดิฉันเองก็ถือว่าได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการ เข้าร่วมในทีม AI ตัวนี้คือเนื่องจากว่า AI ปัญญาประดิษฐ์ตัวนี้เป็นระบบใหม่หรือเป็นตัวใหม่ นวัตกรรมตัวใหม่ที่ยังไม่เคยเรียนรู้มาก่อน จึงทำให้ได้รับความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนกับคนอื่นว่า AI ทำอะไรได้มาก แล้วก็ AI ช่วยเราประหยัดเวลาอะไรได้บ้างนะคะ ก็อยากให้โครงการนี้มีต่อขึ้นอีกเรื่อยๆนะคะ ก็สัญญาว่าจะเข้าร่วมอีกเรื่อยๆค่ะ
สำหรับความรู้สึกของผมนะครับที่ได้เข้ามาในโครงการนี้นะครับจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะมาเข้าโครงการนี้ แต่ด้วยความที่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบที่จะเรียนรู้ อยากจะพัฒนาตัวเองนะครับ ทีนี้เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ได้รับคำแนะนำดีๆจากท่านอาจารย์นะครับ รวมทั้งอาจารย์พิชิตนะครับ ที่ได้เข้ามาช่วย support ช่วยในการดูแล ทำให้เรามีความรู้สึกว่าอนาคตเราจะนำตัวนี้ไปปรับปรุงกับตัวเอง และก็ไปปรับปรุงกับองค์กร ให้องค์กรมีการเดินหน้าด้วยระบบของ AI และนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ระบบการศึกษาของโรงเรียนให้ทันสมัยและก็ดียิ่งขึ้นครับผมสำหรับความรู้สึกของผมนะครับที่ได้เข้ามาในโครงการนี้นะครับจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะมาเข้าโครงการนี้ แต่ด้วยความที่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบที่จะเรียนรู้ อยากจะพัฒนาตัวเองนะครับ ทีนี้เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ได้รับคำแนะนำดีๆจากท่านอาจารย์นะครับ รวมทั้งอาจารย์พิชิตนะครับ ที่ได้เข้ามาช่วย support ช่วยในการดูแลทำให้เรามีความรู้สึกว่าอนาคตเราจะนำตัวนี้ไปปรับปรุงกับตัวเอง และก็ไปปรับปรุงกับองค์กร ให้องค์กรมีการเดินหน้าด้วยระบบของ AI และนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ระบบการศึกษาของโรงเรียนให้ทันสมัยและก็ดียิ่งขึ้นครับผม
จากที่เราไม่เคยรู้ระบบเกี่ยวกับ AI พวกนี้นะคะ เราก็เลยได้เริ่มเรียนรู้ได้เข้าใจ อย่างเราไม่เคยมารู้เกี่ยวกับระบบโปรแกรมอะไรพวกนี้เลย แล้วทีนี้ก็ได้เริ่มพัฒนาตัวเองมาอีกระดับหนึ่งว่าในระบบแต่ละระบบเราสามารถประยุกต์ใช้ในการทำงานในชีวิตประจำวันเราได้ยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ความรู้ที่ได้จากการประชุมนะคะ รู้ว่าทำไม AI มันถึงใช้งานสะดวกอย่างนี้แบบว่าทำไม ตอบลูกค้าได้แบบ หลายอย่างโดยที่เราไม่ต้องไปเปิดสมุดหรือว่าเปิดหนังสือที่เราจดโน้ตไว้หรือว่าเราไม่ต้องไปเปิดใบราคาดูคือสามารถ ตอบลูกค้าได้เร็วมากค่ะ
นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์พร้อมเดินหน้าสนับสนุนและพัฒนากำลังคนด้านปัญญาประดิษฐ์ เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของทุกคน